ฉันสงสัยจังเลยนะว่าแครอทอยู่ที่ไหน <gasps> อยู่ที่หน้ามั้งนี่เธอยังคิดถึงเรื่องแครอทอยู่อีกเหรอก็เราเจอทุกอย่างแล้วอ่ะยกเว้นแครอท <gasps> ก็บอกแล้วว่า อยู่ที่น้ำโอ้ยฉันเพิ่งนึกได้นะว่าเราเช็คทุกที่แล้วยกเว้นห้องน้ำชายอ่ะเราค้นหาทั่วโรงเรียนแล้วแต่เรายังไม่เจอแครอทนั่นหมายความว่าแครอทอยู่ในห้องน้ำชาย น้องครับพี่จะบอกอะไรน้องให้นะครับว่า ในห้องน้ำชายน่ะมีแครอทครับแต่ไม่ใช่แครอทสีส้มนะแครอทสี จริงๆแล้วมันรู้สึกรำคาญนะที่ฉันต้องถอดรองเท้าหลังจากที่ฉันลงจากรถไฟแล้วอ่ะถอดรองเท้าเหรอถอดทำไมอ่ะนี่เธอไม่รู้เรื่องกฎที่แสนน่ากลัวของไฮไลออนเหรอเรื่องแรกที่เธอต้องทำก็คือถอดรองเท้าหลังจากที่เธอใกล้จะออกจากรถไฟอ่ะนี่เป็นครั้งแรกของฉันเลยนะที่ได้ยินอะไรแบบนั้นน่ะนี่มันแปลกมากเลยน่ะมันเป็นเรื่องจริงนะไม่เชื่อลองไปถามคนอื่นก็ได้ถ้าเธอไม่เชื่องอนแล้วนะแม่งเอ้ย นี่ไงไม่เชื่อเดี๋ยวจะไปถามคนอื่นให้นี่แหละคุณลุงครับ คุณลุงจ๊ะคุณลุงเชื่อไหมคุณลุงเชื่อหนูไหมคุณลุงเชื่อหรือเปล่าลุงตอบมาแค่นั้นพอไม่มีอะไรมากมายที่ลุงต้องพูดมากกว่านี้เชื่อหรือเปล่า ทำไมไม่พูดสวัสดีค่ะคุณบาร์เทนด้วยโอ้อยากจะดื่มอะไรล่ะแม่สาวน้อยอ๋อหนูขอไม่เอาแอลกอฮอล์นะมีชาหรือเปล่าแน่นอนว่ามีงั้นหนูขอ1ถ้วยแต่ในชามีแอลกอฮอล์ด้วยนะเธอโอเคหรือเปล่า อะไรวะลุงแอลกอฮอล์บ้านลุงมันอยู่ในชาเหรองั้นหนูขอถามคำถามแทนแล้วกันที่เป็นเครื่องดื่มอะนะได้เสมอเลยมีอะไรอย่างนั้นเหรอแม่สาวน้อยก็คือจะถามฮะคือแบบ เพื่อนหนูไม่เชื่อว่าหนูพูดจริงอ่ะเขาสงสัยในตัวหนูอ่ะว่าต้องถอดรองเท้าไหมอ่ะเฮ้ต้องถอดเพื่ออะไรเหรอคะหนูได้ยินมาว่าต้องถอดรองเท้าออกก่อนที่จะลงจากรถไฟที่ไฮไลออนนะคะคุณทำงานที่รถไฟนี้คุณน่าจะรู้นะว่าหนูกำลังพูดถึงเรื่องอะไรอ่ะอ๋อเรื่องนั้นเองเหรอแน่นอนมันมีผู้คนมากมายเลยที่สับสนกับกฎแบบนี้ถ้าหนูกำลังใส่รองเท้าอยู่ลุงก็ขอแนะนำให้หนูถอดออกมาก่อนที่จะถึงนะอ๋อสำหรับคนที่ถึงไฮไลออน จงมองดูรองเท้าของคุณก่อน นี่เป็นคำพูดที่เขาพูดกันเอาไว้แบบนั้นเห็นไหมเวอร์จิว ฉันพูดถูกไม่เชื่อแต่เล็กแล้วตอนนี้เหมือนแขกคนอื่นๆก็คงจะได้ยินเรื่องที่เธอเผาโรงเรียนแล้วนะแม่สาวน้อยหนูไม่ได้ทำมันไฟลุกนะ จริงเหรอ แน่นอนว่ามันไฟลุกแต่มันไม่ใช่เพราะว่าหนูเขย่าขวด potion 5 ครั้งหรอกนะมันจึงระเบิดอะ potion น่ะคุณเขย่าแค่3 ครั้งเท่านั้นแม้กระทั่งที่ฉันไม่ใช่พ่อมดแม่มดเนี่ยยังจะรู้เลยแน่นอนสิคะถ้าอย่างนั้นทำไมเราไม่ลองเขย่า4 ครั้งดูล่ะเรายังไม่เคยได้ยินเลยนะว่ามันจะเป็นยังไงอะแต่เธอบอกว่าเธอเขย่า5 ครั้งเนี่ยก็ตอนเขย่า4 ครั้งมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหนูก็เลยเขย่าเพิ่มไปอีก1 ดอกนะคะเออดีแล้วไม่ตายก็บุญแล้วอันนี้ลุงไม่ได้พูดนะกูพูดนี่แหละนายน่ะอย่าทำเป็นเหมือนคนบ้านนอกในตอนที่อยู่ในเมืองได้ปะเธอคงจะไม่ไปถามแค่คนคนเดียวหรอกใช่ปะ ทำไมอ่ะคนเดียวมันไม่พอหรอกนะเธอรู้หรือเปล่าแม้กระทั่งนักสืบที่สุดยอดที่สุดที่ชื่อว่าโคนวยเนี่ยยังไม่เคยสรุปข้อสรุปเลยหลังจากที่เห็นหลักฐานแค่ชิ้นเดียวอะเข้าใจไหมที่นายพูดมาก็มีกระเด็นแฮ่ปลาเค็มแฮ่ตู้เย็นแฮ่ประตูแฮ่ ไม่ยอมเชื่ออย่างนั้นนะฮะ เธอไม่เชื่อฉันที่เป็นเพื่อนมาอย่างนั้นนะฉันต้องไปถามอีกหนึ่งคนหรือสองคนหรือสามคน คุณลุงคะคือเพื่อนหนูไม่เชื่อว่าหนูพูดจริงอ่ะ คุณน้าบอกหน่อยได้ไหมว่าหนูจริงไงค่ะหนูมารบกวนคุณหรือเปล่าคะไม่อยู่แล้วมีปัญหาอะไรอ่ะคือหนูอยากจะถามอะไรคุณหน่อยอะค่ะคุณกำลังไปไฮไลออนหรือเปล่าใช่ฉันกำลังไปไฮไลออนแล้วมีปัญหาอะไรล่ะแม่สาวน้อยโอ้การพูดของคุณนี่มันดูทื่อๆยังไงก็ไม่รู้นะเนี่ย แล้วไปบูลลี่เขาทำไมอะไอ้หนูนี่ไงก็มาถามไงยังจะถามได้อีกอยู่ปะเนี่ยไปบูลลี่เขาเมื่อกี้ไม่โดนตบหน้าก็บุญแล้วน้องๆถามไปเราถามเลยแบบถามไปอ๋อหนูกำลังจะถามนะคะว่ามันไม่ลำบากหรอคะที่จะต้องใส่รองเท้าบูทอะค่ะมันจะต้องเป็นเรื่องยากสำหรับคุณแน่เลยค่ะหลังจากที่คุณไปถึงไฮไลออนอะอะไรนี่เธอกำลังพูดเรื่องอะไรกันอะหนูหมายถึงคุณต้องถอดรองเท้าออกหลังจากที่คุณลงไปจากรถไฟแล้วนะคะ อะไรนะ อะไรคะอะไรนะ ฮะอ๋อเธอล้อเล่นเหรอขอโทษทีนะฉันค่อนข้างทื่อๆกับเรื่องแบบนี้น่ะทีนี้ปริศนาก็ถูกไขแล้วนี่ฉันทำอะไรผิดไปหรือเปล่าเนี่ยไม่ค่ะไม่หนูแค่เพิ่งนึกได้ว่าหนูถูกหลอกอะพอมาคิดดูตอนนี้เหมือนผมจำได้แล้วว่ามันเป็นเรื่องตลกที่ผู้คนที่ไปถึงไฮไลออนครั้งแรกจะถูกเล่นกันอะหยุดเลยค่ะ คุณไม่ต้องมาฆ่าหนูรอบที่สองโดยการให้รายละเอียดหรอกนะคะ ฉันขอโทษนะนี่คุณกั้นขำอยู่เหรอคะเปล่าฉันไม่ตอนที่ฉันไปถึงที่นั่นครั้งแรกน่ะฉันก็เคยถูกเพื่อนร่วมงานหลอกเหมือนกันและฉันก็ถอดรองเท้าออกด้วยนะค่ะไม่ช่วยอะไรเลยค่ะเป็นไงล่ะรู้สึกยังไงบ้างล่ะ ทำไมนายถึงถามฉันแบบนั้นฮะไอ้มุกตอนนี้ก็กลับไปนั่งที่ได้แล้วและรอจนกว่าจะถึงที่เรายังเหลือเวลาตั้ง3วันนะกว่าจะถึงอีก3วันน่ะเนี่ยเฮ้ยมันเป็นอะไร <coughs> อีก3วันเหรอเนี่ยมันเป็นอะไรที่แย่เหมือนกับกินของเห็ดชิทาเกะเลย เห็ดอะไรวะกินแย่ที่แบบ เห็ดที่กินแย่สุดน่าจะเป็นเห็ดกลับไปนั่งที่ก็ได้โดนเพื่อนหลอกซะแล้วแม่งเอ้ยเบื่อจังเลยลองมองออกไปที่หน้าต่างบ้างก็ได้ถ้าเธอเบื่อ เดี๋ยวก่อนเวอร์จิล เงียบก่อนลองดูออกไปที่หน้าต่างสิบนยอดสุดของภูเขาอ่ะ มันมีต้นไม้ใหญ่ส่องแสงอยู่ข้างบนนั้นเหรอทำไมมันถึงส่องแสงอ่ะมันต้องสวยมากแน่ๆเลยถ้าไปดูใกล้ๆอ่ะยอมแพ้เธอรถไฟมันจะไม่หยุดหรอกในอีก2วันน่ะฉันอยากจะออกไปจริงๆเลยฉันหวังว่ามันจะพังนะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยที่นี่ไม่มีสถานีนี่ทำไมเราหยุด สมพรปากไหมนะน้องไอ้หนูเอ้ย สมพรปากไหมล่ะได้โปรดอะขอร้องใครก็ได้บอกทีว่ามันเกิดปัญหาขอร้องละขอร้องละขอร้องละ ขอร้องละ ผมว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่รถไฟนะอยู่ที่ไอ้น้องเนี่ยแหละเราขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับเกิดปัญหาใช่ไหมรถไฟไม่สามารถเดินทางต่อได้เนื่องจากเกิดปัญหาครับเยี่ยมรถไฟจะหยุดจนถึงพรุ่งนี้เช้างั้นเราออกไปข้างนอกได้ไหมเราน่าจะประกาศพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ทันทีที่ไปได้เราก็จะไปเลยโอเคงั้นเราจะกลับมาก่อนหน้านั้นงั้นก็อย่าออกไปไกลนะครับผม ไปกันดีกว่าฉันไม่แน่ใจนะว่าเธอจำได้หรือเปล่าแต่แน่นอนฉันจำได้ต้นไม้ส่องแสงเนี่ยมันอยู่บนจุดสูงสุดไงไม่ใช่อันนั้นดิเราต้องกลับมาก่อนพรุ่งนี้เช้าอ่ะนั่นแหละเราไปกันดีกว่า ดูแล้วไม่น่ารอด <laughs> ไม่น่าได้กลับบ้านไม่น่าได้กลับรถไฟไอ้หนูเอ้ยจะไปจริงเหรอ หลอยว้าวโคตรมืดก็มืดดิถ้าเธอกลัวเรากลับไปได้นะไปกันดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยอยากไปจนภัยจะขาดแล้วไปเร็วอ๋อนี่มันเนินเขาเนี่ย คงไม่ง่ายที่จะปีนไปดูนั่นดีมีเถาวัลย์แขวนอยู่ด้วยนะฉันอาจจะปีนไปได้นั่นเป็นข่าวร้ายสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนดูนี่สินี่เป็นทางลับเวอร์จิลอ๋อฉันคิดว่ามันไม่ใช่ทางลับหรอกนะฉันพนันเลยว่ามันต้องมีทางอยู่ข้างหลังนั้นแน่ อันนั้นคืออะไรมันเหมือนกับ honey pumpkin มันคือต้นอะไรวะ มันคืออะไรอ่ะ ถามเหมือนกันเลยมันคือพืชที่โตในป่าน่ะเถาวัลย์นี้มันโตอย่างรวดเร็วมากเลยจนเธอไม่สามารถจัดการได้ด้วยมือเธอจะต้องหานิวเคลียสที่ซ่อนอยู่ตรงไหนสักอย่างหนึ่งเพื่อกำจัดมันโอ้โหนิวเคลียสเลยเหรอฉันว่าเราสามารถจัดการมันได้นะเราน่าจะหานิวเคลียสเจออ๋อนิวเคลียสจะให้แสงสว่างเมื่อไปสัมผัสกับมันเพราะฉะนั้นเราจะสามารถหามันเจอได้ โอเค remove โอ้นู่นไงนิวเคลียสนิวเคลียส remove ป๊อกเรียบร้อยแล้วแค่นี้ก็ไปได้แล้วโอ้โห เด็ดหมดถอนรากถอนโคนนะคะไปค่ะ ไปค่ะ เยี่ยมเลยถึงเวลาผจญภัย เพลงโคตรดังเลย I am the Flash ลืมลดเสีย ลืมกดเซฟอีกสอง อีกสอง ต้องไปไหนวะต้องไปจุดยอดสุดใช่ไหมจุดสุดยอดอยู่ข้างบนไง ต้นอะไร นี่คือต้นอะไร ไม่อาจรู้ได้อะไรทั้งสิ้น เดินเข้าไปในป่าตรงนี้มีทางไปด้วยแหละแก อะไรน่ะ มีเหมือนกุญแจซองไปไม่ได้นี่หว่าติด กลับแล้วกันทั้งนั้นงั้นเราขึ้นไปทางขวา ไปทางขวามันไม่เรียกขึ้นนี่หว่า อ๋อเมื่อกี้เรามาจากทางนี้ใช่ไหม ทางซ้ายมันมีเหมือนกุญแจแต่ถูกปิดกั้นเอาไว้ด้วยบางสิ่ง อุ้ยเด็ด Witch Flower ต้นไม้ส่องแสงน่ะอยู่บนจุดสูงสุดของภูเขาต้องรีบแล้วถ้าเธออยากจะเห็นมันน่ะเราต้องกลับไปที่รถไฟก่อนพรุ่งนี้เช้านะ ได้จ้ะอ๋อบนยอดสุดต้องไปขวาบนไม่ใช่ซ้ายบนใช่ไหม ก็ไปกันเลยแล้วกัน อุ้ยนั่นมีเมืองด้วยเวอร์จิลแต่เธอต้องไปไฮไลออนนะน่าเศร้าใจจริงๆโอ้โหอยากเที่ยวแต่ไปเที่ยวไม่ได้โอ้โหอยากไปเมืองอะไปดูความ civilization น่ะ เก็บอะไรมา กิ่งไม้ ไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องพูดเยอะนี่ไงก็ไปแล้วเนี่ย บนยอดสุดของภูเขาไฟเนี่ย นี่ไงภูเขาผีเสื้อ <laughs> ผีเสื้อ โอเคขึ้นไปบนเขากันดีกว่า อุ้ยข้างล่างมีรูปปั้นเด็กน้อย ไม่ ดู ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้เราจะขึ้นไป บนยอดตรงไหนวะอ๋อนั่นไงมีบันไดเราแค่ตรงไปด้วยความรวดเร็วแสงนะครับผม เดินมาตรงนี้เลี้ยวขึ้นตรงนี้ แล้วก็เจอบันได ทำไมมันชอบมีอะไรมาบล็อกทางอยู่เรื่อยเลยเนี่ยเพราะว่าในป่าเนี่ยมันต้องมีความลับอะไรเยอะแยะแน่นอนและนี่มันคืออะไรอ่ะเอ้ยมันคือกุญแจที่เราเคยเจออยู่ตรงทางซ้ายก็มีเนี่ยมันดูเหมือนบาเรียที่สร้างด้วยที่เป็น pattern ของแม่มดเหรอสร้างด้วยแม่มดเป็นรูปแบบของแม่มดอย่างนั้นเหรอ มีแม่มดที่นี่เหรอเธอรู้ไหมว่ามันทำงานยังไงอ่ะที่โรงเรียนนะใส่มันเข้ามาในหัวของฉันเพราะฉะนั้นมันคงไม่เป็นปัญหาอะไรหรอก โอเคแล้วทำไมเราเริ่มไม่เต็มวะเราก็ต้อง เก็บขึ้นมา นี่ไงเก็บแล้วก็ประตูก็เปิดไง แล้วก็ขึ้นไปข้างบนไปดูต้นไม้ส่องแสง นี่ไง ยอดสุดของภูเขา อะไรกัน ต้นไม้แห่งจิตวิญญาณ นี่ไงต้นไม้ส่องแสงขนาดยักษ์มันคืออันเดียวกันที่เราเห็นบนรถไฟเลยอ๋อนี่มันคือต้นชาองุ่นขมฉันคิดว่าไม่ใช่ต้นไม้หรอกนะที่ส่องแสงอะดูนี่ดิเวอร์จิล มันมีผีเสื้อเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนายพูดถูกผีเสื้อนี่แหละที่เหมือนจะส่องแสงล่ะมันคือ blue moon มันคือผีเสื้อ blue moon แสงที่ออกมาจากผีเสื้อพวกนี้เนี่ยเป็นแสงแบบเดียวกับแสงของพระจันทร์เลยนะพวกนี้มันสวยมากๆเลยไม่ใช่หรอ ต้นชาขนาดยักษ์กับพวกผีเสื้อที่ส่องแสงของพระจันทร์เธอรู้หรือเปล่าพวกนี้มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่หายากมากๆเลยนะอะไรและมีอะไรเกี่ยวกับมันอย่างนั้นหรอในความจริงแล้วการที่เห็นสองอย่างนี้มาอยู่ด้วยกันนะมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยพวกมันจะถูกเลี้ยงขึ้นมาด้วยกันแบบเทียมเพื่อที่จะได้ moonflower มาในลูสไลท์ออฟตู้คืออะไรไปดูรอบๆอีกหน่อยกันดีกว่าเป็นเรื่องแปลกแล้วมันมีแท่นแบบแท่นบูชายัน แท่นบัญชายู ประชารีเป็นรุ่นที่นะข้างบนนี้มีอะไรหรือเปล่าอ่ะไม่มีนะ งั้นไปหมู่บ้านไหมอยากไปหมู่บ้านอ่ะฉันคิดว่าฉันนอนไม่หลับแน่เลยถ้าฉันอยู่บนรถไฟอ่ะฉันอยากจะรู้จังเลยว่าที่นี่มันมีที่ให้ฉันนอนบ้างหรือเปล่าคืนนี้แล้วถ้าเป็นพื้นเป็นยังไงล่ะดินแล้วก็หินน่าจะเป็นที่นอนที่ดีนะไม่ตลกเลยนะเวอร์จิล ดูนั่นดินั่นคือ Blue Moon Butterfly ที่เราเจอบนยอดของภูเขาไงเธออาจจะเก็บไปบ้างเพื่อเอาไปศึกษาก็ได้นะ นายคิดว่าฉันสามารถเอามันมาได้หรอเดี๋ยวก่อนเธอจำได้ไหมที่มิสเตอร์กาเวียพูดว่ายังไงอะความตายอยู่ใต้เตียงเหรอไม่ใช่อันนั้นวาดมันก่อนที่จะสัมผัสมัน นั่นแหละถูกต้องมันเป็นสำนวนเพราะว่าไอ้คำนี้ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อก็คือต้องวาด จริงๆใช่ไหมอ๋อนึกว่าเป็นสำนวน เราก็เปลี่ยนเป็นปากกาขนนกไงแล้วเราก็วาดไง วาดเสร็จแล้วโอ้โห ยังวาดไม่เสร็จอีกเหรอ อ๋อต้องวาดแบบกดค้างไง เอ๊ยยังวาดต่อเอ๊ไม่สวยเลยเอ๊เสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้วก็เปิดสารานุกรมขึ้นมา Blue Moon Butterfly นี่คือที่อยู่ที่แล้วก็เวลาที่มันปรากฏไอเทมที่จะใช้เพื่อเก็บได้คือเราต้องมีตะขอยก่อนตะขอยอะไรตะข่ายเรียบร้อยฉันบันทึกมันเข้าไปในแคตตาล็อกแล้ว ไหนเรามาดูกันดีกว่าไหนเรามาดูซิว่าทำไมเราถึงจับมันไม่ได้ตอนนี้ เพราะว่าอุปกรณ์ไม่มีครับคุณครูครับไม่มีฮะ โอ้ใช่เพราะนายต้องจับมันด้วย ตะข่ายจับผีเสื้อเท่านั้นและตอนนี้ฉันยังไม่มีเราลงไปข้างล่างกันดีกว่ามันน่าจะมีอะไรที่สนุกกว่านี้รออยู่น่ะ ก็ไปเลยก็อยากจะไปหมู่บ้านนะหมู่บ้าน ไรน่ะวาดอีกแล้ว โอ้โหศิลปะศิลปากร วาดขึ้นมา มันคืออีหยังอ๋อมันคือ สมุนไพรไปหาเรื่องสนุกกันดีกว่านะครับผม นะครับคะ ลงข้างล่าง ข้างล่างนี้มีอะไร ที่แบบหรือเปล่าอุ้ยวาดอีกเหมือนกัน โอ้โหจินตนาการล้ำเลิศ เป็น Witch Flower เราเก็บมาแล้วอันนึงเนี่ย <laughs> ไหนบอกว่าให้วาดก่อนที่จะแตะมันเราดึงมาแล้วหนึ่งดอกก่อนที่เราจะวาดมันอีกไม่ใช่เหรองั้นเราลงไปข้างล่างกันดีกว่าตามที่น้องต้องการอุ้ย ดูนั่นดิเอลี่กลับไปที่รถไฟ ดูนั่นดิเวอร์จิลมันมีแมวส่องแสงฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนั้นมาก่อนเลยเอลี่เราต้องไปตามเจ้าตัวนั้นไปกันดีกว่าไม่ฟังอะไรแล้วไปแล้วโอ้โหตัวอะไรอะแมวส่องแสง <laughs> เธอเป็นใครกันเก็บ เธอเป็นใครกันเก็บเอาดอวาดก่อนแป๊บนึงนะ รอแป๊บนึงนะแมวน้อย เหมือนใส่แบบ ใส่อะไรครอบหัวเป็นไอ้นี่หรอถังออกซิเจน อย่าหนีเฮ้ยเข้าไปแล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะดูเหมือนว่าเจ้าแมวตัวนั้นจะทิ้งอะไรเอาไว้นะคะเนี่ยดูเหมือนช็อกของแม่มดเลยอันนี้คือสิ่งที่เอาไว้วาดให้มันเป็นรูปแบบใช่ไหมและอันนี้คืออะไร อันนี้ป้ายร้านปรุงยา หม้อใหญ่รั่วนี่มันมืดไปกว่าที่ฉันจะเห็นมองเห็นอะไรเนี่ยฉันไม่เห็นคำในรูปภาพนี้เลยสักคำเดียวอ่ะค่อยกลับมาตอนมันสว่างแล้วกัน เดี๋ยวค่อยกลับมาทำไมเรา ไม่ใช่ว่าเราต้องกลับไปรถไฟแล้วเราต้องไป ไฮไลออนเหรอ และอันนี้ล่ะนี่คือรูปแบบของแม่มดที่เราเคยเห็นก่อนหน้านี้เนี่ยมันน่าจะไม่ทำงานแน่เลยถ้ามันถูกลบไปแบบเนี้ยเธออาจจะวาดมันขึ้นมาได้ถ้า มีสีแบบเดียวกับช็อคนี่ไงแต่ฉันก็มีอันนึงไงที่เก็บมาก่อนหน้านี้เราสามารถวาดมันขึ้นมาได้นะก็วาดมันดิ โอเคฉันจะวาดแล้วนะ วาดแล้ว ปิงเปิดประตูออกมาอุ้ยร้านเป็นร้านหม้อยาของใครบางคน หม้อยาเลยนี่ไงที่ที่แมวมาโอ้โหบ้านผีสิงปะเนี่ยเวอร์จิลดูนั่นดีมันคือบ้านแม่มดไม่ใช่เหรอนะมันดูเก่ามากเลยนะฉันคิดว่าเราน่าจะคุยกับคนที่อยู่ในนั้นได้นะฉันคิดว่าดูเหมือนไม่น่าจะมีใครอยู่ข้างในหรอกนะเนี่ยเข้าบ้านดีกว่าไป มีใครอยู่ข้างในไหมคะ มีใครอยู่ข้างในไหม เหมือนไม่มีใครอยู่ข้างในเลยนะเนี่ยน่าจะเป็นบ้านแม่มดที่ถูกทิ้งเอาไว้ก็ได้เอาล่ะเข้าไปข้างในกันดีกว่า ขออนุญาตนะคะ โอ้บ้านโคตรเล็กแต่ดูแล้วก็ถือว่าโอเคนะถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยสะอาดก็เหอะแต่เตียงมันก็ดูอยู่ในสภาพดีนะฉันคิดว่าฉันน่าจะนอนที่นี่ได้โอ้โห ไม่น่ารอดนะน้องน้องไม่น่าไปถึงไฮไลออนนะดูจากสภาพแล้วไม่น่าได้กลับอ๋อข้างล่างคือ stamina ไม่ใช่เลือดไอเราก็นึกว่าเลือดก็ว่าอยู่ทำไมมันน้อย ไม่ใช่ทำไมมันทุยโอเคการนอนการกินก็ทำให้เราสามารถเพิ่ม stamina ขึ้นมาได้ clean up เฮ้ยบ้านนี้ดูรกชะมัดเลยแฮะเราแค่มานอนคืนเดียวใครสนนะ สนดิ เอาไม่สนหรอโอ้โหสนไม่ได้เหรอ โอ้โหความสะอาดมาเป็นอันดับหนึ่งนะ นอนก็ได้นอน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 นะนะง่วงและง่วง แซงว่าง่วง อุ้ย คืนนี้มีฝัน ตื่นแล้ว นี่ไงไม่น่ารอดทำไมหน้าเธอเป็นอย่างนั้นนะเธอก็นอนอยู่บนเตียงที่ดูดีไม่ใช่เหรอ ใช่แต่ฉันฝันว่าฉันนอนอยู่บนรถไฟอ่ะความพยายามทั้งหมดที่จะไม่นอนบนรถไฟก็เพียงเพื่อฝันถึงมันอย่างนั้นเหรอเนี่ยเธอก็แค่ควรจะนอนอยู่บนรถไฟแค่นั้นก็จบแล้วไม่มันไม่ใช่แค่นั้นหรอกแต่ฉันก็หลับสบายจริงๆนะเหมือนฉันได้ยินเสียงของรถไฟด้วยแหละเดี๋ยวมันไม่ใช่เสียงของรถไฟจริงๆเหรอ อะไรนะจริงเหรอ มันจะออกตัวแล้วอย่างนั้นเหรอ เร็วโอ้โห ไม่ทันแล้วเพื่อน มันคือเสียงรถไฟจริงๆด้วยเหมือนมันจะออกแล้วโอ้โหยังจะคุยเนี่ยกับเลเทอรี่ <laughs> เราตื่นทันเวลาฉันดีใจนะที่เรายัง ตื่นมาทันเนี่ยโอ้โหบ้านพี่เรียกทันเหรอครับทางไหนวะแมปทางนี้ข้างล่างอะลงแล้ว อุ้ยมีสลามด้วยดอวาดด้วย รีบ รีบจัด รีบจัด <laughs> วาดก่อนเราต้องไปนั่งไงทาง ที่มีเมืองด้วยเวอร์จิล เดี๋ยวคำพูดเดิมเดี๋ยวยังจะมีพูดกันอีกไปฮะรถไฟไปแล้วน้อง ทันไหมเนี่ย เอลลี่ เอลลี่ รอด้วยรอหนูก่อน อย่าไปเตะกูจะไซ ฮะ แล้วรถไฟอยู่ไหนอะ <laughs> ดูนกนั่นดีมันทำเสียงรถไฟอะ แล้วรถไฟอยู่ไหนน่าจะถึงไฮไลออนแล้วมั้ง แล้วทีนี้เราจะทำยังไงอะ ไปดูรอบๆฉันว่าเราต้องมีเบาะแสอะไรบางอย่างโอ้โหรถไฟ ไปไหนแล้วอ๋อ โอ้โห นี่มันอะไรกันเนี่ยมันเรียกว่ากาบ้าเบิร์ดน่ะเฮ้ยฉันไม่อยากจะได้ยินมันเลยนะเงียบๆหน่อยเถอะไอตัวนั้นน่ะ มันเป็นความผิดของเธอนะที่เธอหลับเกินเวลาอย่าไปโทษเจ้ากาบ้าเบิร์ดไม่ใช่กาบ้าดิกาก้าเบิร์ดช่างเถอะแค่เงียบๆก็พอแล้ว รำคาญนะหนูรำคาญเข้าใจไหมอันนี้อะไรอ่ะ เหมือนมีจดหมายอะไรบางอย่างจอดเอาไว้ จดหมายนี่ไหนเรามาดูกันฉันคิดว่าน่าจะมาจากคุณบาร์เทนเดอร์นะเธอคงจะตกใจที่เห็นรถไฟนั้นไม่อยู่แล้วอยู่ๆก็มีแม่มดปรากฏขึ้นมาตอนกลางดึกและเธอก็กำจัดเถาวัลย์ที่เต็มไปด้วยหนามให้พวกเขาพูดว่าเรารอไม่ได้เพราะว่ารถไฟน่ะสายแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ควรไปตอนนี้เลยแต่ไม่ต้องกังวลนะรถไฟจะกลับมาในเร็วๆนี้แหละแล้วก็แถวนี้มีหมู่บ้านอยู่น่ะเธอสามารถไปอยู่ก่อนได้นะจะหาคุณบาร์เทนด้วย นี่ไงที่ที่เราเจอก่อนหน้านี้ไงหมู่บ้านนั้นน่ะนี่เธอไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอที่เราพลาดรถไฟนะเอลลี่ก็ไม่เป็นไรนี่ก็ที่นั่นมีหมู่บ้านไม่ใช่เหรอฉันคิดว่าเราสามารถรอที่นั่นได้นะแล้วถ้าไปทำความสะอาดบ้านแม่มดจะเป็นยังไงบ้างเธอไม่รู้นี่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นน่ะหรือไม่ก็ลองไปเช็คที่หมู่บ้านดู โอเคแล้วก็ขอร้องนะพยายามอย่าทำเสียงดูน่าตื่นเต้นนะเราเพิ่งพลาดรถไฟนะเผื่อเธอจะลืมอ่ะ ใช่เธอได้ยินฉันใช่ไหมโอเค ตกรถไฟไม่เป็นไรได้ผจญภัยก็พอไปละ ไปไหนอะ ไปเจอกันใหม่ part หน้าแล้วกัน